ทูตสวรรค์จะรวบรวมคนของพระเจ้าออกไปจากโลกนี้ หรือ the rapture นั่นเอง เป็นหน้าที่ทูตสวรรค์นะครับสองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่หนึ่งมีบอกใบ้ไว้ครับเรื่องการซึ่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมานั้นและการที่พระองค์จะทรงรวบรวมเราไปอยู่กับพระองค์นั้นจุดๆๆอัครทูตเปาโลใบ้ไว้แล้วว่าจะมีช่วงเวลาที่พระองค์จะรวบรวมเราไปอยู่กับพระองค์ เห็นภาพไหมครับซึ่งจะต่อเนื่องจากสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมาว่ามิคาเอลลุกขึ้นก็จะเกิดเจ็ดปีกาลิยุคขึ้นเมื่อเกิดเจ็ดปีกาลิยุคขึ้นพระเจ้าก็จะรวบรวมคนของพระองค์ไปเห็นคำว่ารวบรวมไหมครับมีความหมายสองอย่างครับคำว่ารวบรวมในรากศัพท์เดิมมีความหมายว่าเป็นการรวบรวมอย่างสมบูรณ์แสดงว่า รวบรวมหมด คนที่พระเจ้าเลือกไว้และข้อสองก็คือการรวมตัวกันของผู้เชื่อในการนมัสการ มีความหมายสองอย่างครับรวบรวมอย่างสมบูรณ์รวบรวมไปนมัสการพระเจ้าที่ไหนครับข้างบนนี่คือความหมายของคำว่ารวบรวม in gathering พระเจ้าตั้งเทศกาลหนึ่งเอาไว้พระเจ้าตั้งเวลาหนึ่งเอาไว้ ที่จะเป็นเทศกาลที่รวบรวมเราทุกคน ให้เรามีความหวังในพระเจ้าว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะรวบรวมเราไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าทูตสวรรค์จะมารวบรวมเราไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ก่อนเจ็ดปีกาลิยุคการนมัสการจะเกิดขึ้นบนแผ่นดินสวรรค์เราจะไปนมัสการพระเจ้าหน้าพระบัลลังก์ของพระเมษโปดกตามวิวรณ์บทที่เจ็ดครับ วิวรณ์บทที่เจ็ดเป็นเรื่องของเราทุกคนที่นี่รวบรวมลูกๆของพระองค์กลับไปนมัสการพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์ นี่คือหน้าที่ของทูตสวรรค์ประจำตัวที่พระเจ้ามีไว้ให้กับเราแต่ละคนนะพี่น้องครับแต่ละคนมีทูตสวรรค์ประจำตัวคนที่กำลังจะได้รับความรอดมีทูตสวรรค์ประจำตัวเพราะฉะนั้นทูตสวรรค์ประจำตัวของเรานี่แหละครับจะเป็นคนพาเรากลับบ้านร่างกายของเราที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเมื่อเสียงแตรของพระเจ้าดังพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตอบสนองต่อเสียงแตรนั้น เสียงแตรจากสวรรค์ตอบสนองไงครับในชั่วพริบตาเดียวเปลี่ยนร่างกายเราจากกายที่ต้องตายเป็นกายอมตะที่แสงสว่างส่องออกมา เป็นกายชีวิตนิรันดร์เป็นกายนิรันดร์ของพระเจ้าหลังจากนั้นทูตสวรรค์ของพระเจ้ารับคำสั่งและนำเรากลับบ้านพวกทูตสวรรค์นี่แหละครับจะรับคำสั่งจากพระเจ้าเพื่อจะมารับเราไปอยู่กับพระเจ้าดูด้วยกันนะครับในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบหกและข้อสิบเจ็ดบอกงี้ว่า คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และทุกคนที่ตายไปแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเขาซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะ ได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เราจะถูกเปลี่ยนใหม่ทูตสวรรค์จะพาเราไปเจอกับพระเจ้าบนเมฆและรับกลับไปอย่างแผ่นดินสวรรค์ พี่น้องครับฟังดีๆนะ เหตุการณ์ The Rapture หรือการที่พระเจ้าจะรับผู้เชื่อออกไปจากโลกทั้งหมด ทั้งโลกจะอ้าปากค้างกับเหตุการณ์นี้ ทั้งโลกเลยนะครับ และปฏิปักษ์พระคริสต์ผู้ซึ่งเป็นศัตรูของพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นศัตรูของพระเยซูคริสต์จะบอกว่าเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นนี่คืองานของเอเลี่ยนมาลักพาตัวคนออกไปจากโลกนี้ ฟังไว้นะครับวันนั้นจะมาวันแห่งการโกหกระดับโลก เมื่อผู้เชื่อหายไปจากโลกนี้พระเยซูรับเราเรารู้กันเอเมนไหมครับพี่น้องแต่เมื่อโลกใบนี้ อยู่ในมือของอาณาจักรปฏิปักษ์พระคริสต์แล้วเขาจะโกหกว่าคนของพระเจ้าถูก เอเลี่ยนลักพาตัวโปรเจกต์เขาเรียกอะไรนะ Blue Beam ใช่ไหมครับโปรเจกต์ Blue Beam ก็คือโปรเจกต์หรือโครงการที่ใหญ่มากยิงแสงขึ้นไปบนฟ้าทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ย เอเลี่ยนมาลักพาตัวคน ผมเคยได้ยินคำพยานของผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งฮะผู้รับใช้พระเจ้าท่านนี้ได้มีโอกาสไปอย่างสวรรค์และทูตสวรรค์พาท่านไปสวรรค์ ไปเห็นสวรรค์ และทูตสวรรค์ก็พาท่านกลับมาเข้าร่างบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าไม่กลับมานี่ตายแน่นอน ทูตสวรรค์เป็นคนพากลับมาครับเข้าร่างอย่างปลอดภัย และทูตสวรรค์นะครับพาไป <laughs> และพากลับมาโดยสวัสดิภาพมาดูเรื่องราวของโลทด้วยกันครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบเก้าข้อที่สิบหกบอกว่า ขณะที่เขายังรีรออยู่นั้นหมายถึงชีวิตของโลท โลทไม่อยากออกมาจากเมืองโสโดมโกโมราแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะส่งไฟลงมาแล้ว โลทยังรีรออยู่นั้นทูตสวรรค์หรือทูตเหล่านั้นก็คว้ามือโลทเห็นไหมครับเห็นทูตสวรรค์ไหมฮะทูตสวรรค์ก็คว้ามือโลทและมือของภรรยาโลทและพวกเขาและมือของบุตรสาวทั้งสองของเขา พระเยโฮวาทรงเมตตาต่อเขาและทูตนั้นจึงนำเขาออกไปอยู่นอกเมือง เห็นไหมครับว่าทูตของพระเจ้าฉวยมือทุกคนไว้พระเยซูเคยตรัสสิ่งนี้ไหมครับ ในวันของโลทเป็นอย่างไร ในวันที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมาก็จะเป็นอย่างนั้น วันของโลทคือวันอะไรครับคือวันที่พระเจ้าช่วยเรา ก่อนพระพิโรธ ต้องก่อนเท่านั้นพระเจ้าจะไม่เอาคริสตจักรเจ้าสาวของพระองค์ ทิ้งเอาไว้ในถังขยะ ในช่วงเวลาเจ็ดปีกาลิยุค โลกจะเหมือนถังขยะเลยนะครับพี่น้อง จะไม่มีใครทนได้อีก และคริสตจักรของพระเจ้าเป็นเจ้าสาว แก้วตาดวงใจของพระเยซู พระองค์จะต้องช่วยคริสตจักร และพระองค์ก็บอกพระสัญญาไว้เยอะแยะมากคริสเตียนบางคนยังนั่งเดากันอยู่เลยว่าเฮ้ยจะสามปีครึ่งพระเยซูจะมาตอนสามปีครึ่งหรือพระเยซูจะมารับตอนสิ้นสิ้นสุดเจ็ดปีกาลิยุคพระเยซูพูดไว้แล้วครับ ก่อนเท่านั้นเอเมนไหมครับพี่น้องฮะเพราะฉะนั้นชัดเจนมากๆเลยว่าก่อนเท่านั้นวันของโลทเป็นอย่างไรวันของเราก็จะเป็นอย่างนั้นก่อนที่โสโดมโกโมราจะถูกทำลายอย่างไร พระเจ้าจะช่วยคนของพระเจ้า ก่อนวันนั้น ทันเวลาครับผมสัมผัสสิ่งหนึ่งได้ครับผมจะบอกให้พี่น้องได้ได้เข้าใจความรู้สึกตรงนี้ที่เหมือนพระเจ้าเปิดเผยให้ผม ได้ได้รับรู้ส่วนตัวคือว่าพระองค์ จะให้คริสตจักรของพระเจ้าอยู่บนโลกนี้ จนถึงวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ จะเกิดความวิบัติลงมาจากลงมาจากบนฟ้า เราจะออกไปก่อนมหาวิบัติอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินโลกผู้เชื่อจะออกไปก่อน เสี้ยววินาทีเอเมนไหมครับจงเชื่อวางใจในพระเจ้าเพราะว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะมารับเราทุกคนไม่ช้าไปแม้แต่วินาทีเดียว เอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาและเมื่อโลทออกมาจากเมืองแล้ว ไฟกำมะถันลงมา อย่างโสโดมโกโมรา ทันที ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่าและพระองค์จะทรงส่งทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์มา ด้วยเสียงแตรที่ดังมากนี่คือถ้อยคำของพระเยซูนะครับ ทูตสวรรค์จะถูกส่งมาด้วยเสียงแตรดังมาก แล้วแตรนั้นจะต้องดังตอนไหนครับก่อนเจ็ดปีกาลียุคเท่านั้น ให้รวบรวมคนทั้งหมดที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วจากสี่ทิศ ตั้งแต่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงสุดฟ้าข้างนู้นเห็นไหมครับมีคำว่ารวบรวมด้วยคำว่ารวบรวมเป็นสิ่งเดียวกันกับสองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ พระเจ้าจะรวบรวมผู้เชื่อก่อน เอเมนไหมครับ และเมื่อพระเจ้าจะรวบรวมผู้เชื่อจากสี่ทิศแห่งแผ่นดินโลกใครครับเป็นคนรวบรวม ทูตสวรรค์ ในข้อที่สี่สิบบอกเราอย่างนี้ว่า ในเวลานั้นชายสองคนอยู่ในทุ่งนา จะถูกรับไปคนหนึ่งและถูกละทิ้งไว้คนหนึ่ง หญิงสองคนโม้แป้งอยู่ด้วยกันและจะถูกรับไปคนหนึ่งและถูกละทิ้งไว้คนหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านจงเฝ้าระวังอยู่เพราะว่าท่านไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านจะเสด็จมาในเวลาไหนพระเยซูก็พูดไว้เรื่อง The Rapture นะครับมาดูคำอุปมาของพระเยซู ที่สำคัญมากหนึ่งข้อในวาระสุดท้ายคำอุปมาเรื่องข้าวดีและข้าวละมานครับ พระเยซูได้เฉลยความลับทั้งหมดไว้แก่เราแล้วชัดเจนมากดูในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสามข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้านะครับบอกอย่างนี้ว่าพระองค์ตรัสว่าผู้ที่หว่านเมล็ดพืชดีนั้นได้แก่บุตรมนุษย์เห็นไหมครับตอนนี้พระเยซูยังทำการหว่านอยู่ ข่าวประเสริฐยังไปอยู่ทั่วแผ่นดินโลกอยู่นะครับพระเยซูเป็นผู้หว่านเมล็ดพืชดีนั้น และนานั้นได้แก่แผ่นดินโลกส่วนพืชผลที่ดีนั้นได้แก่พลเมืองแห่งแผ่นดินของพระเจ้าหมายถึงว่าพระเจ้าหว่าน แล้วก็เกิดข้าวที่ดีขึ้น ข้าวที่ดีก็คือผู้เชื่อทุกคนที่วางใจในพระเยซู แต่ข้าวละมานนั้นคือข้าวที่กินไม่ได้แล้วก็เป็นพิษด้วยแล้วมีหนามด้วย ข้าวละมานนี้เป็นพลเมืองของมารร้าย เห็นไหมครับคนทั้งโลกพี่น้องฟังดีๆนะว่าคนทั้งโลกจะมีคนของพระเจ้า และคนของมารร้ายโตไปพร้อมๆกัน และผู้ที่หว่านเมล็ดพืชเลวนั้นได้แก่มารนั้น ฤดูเก็บเกี่ยวนั้น ได้แก่เวลาสิ้นยุคและผู้ที่เก็บเกี่ยวทั้งหลายนั้น ได้แก่ทูตสวรรค์เห็นไหมครับพระเยซูพูดไว้แล้วว่าทูตสวรรค์คือผู้เก็บเกี่ยว ทูตสวรรค์คือคนเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณกลับสู่แผ่นดินของพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมนนะครับพี่น้อง เราเป็นเมล็ดพืชที่ดีเราเป็นต้นไม้ ข้าวบาเล่ที่ดีของพระเจ้า เราสนใจที่จะทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสเราจะเป็นข้าวดีของพระเจ้าเอเมนนะครับ